วันนี้จะพามาดูน้องใยไหมกิ
กระเตียว
นอะไรนะลูก
<laughs> กระเตียว
กิน กระเตียว หรือก๋วยเตี๋ยว หรือภาษาที่เขากำลังฮิตนะครับ กระเตียว ก๋วยเตี๋ยวหรือกระเตียวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหรือกระเตียว กินกระเตียว ตักเส้นกระเตียวขึ้นมา ใช่ลูก
เร็วกว่ามือ
ตักเส้นกระเตียวเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวกระเตียวเส้นเล็กน้ำตก กระเตียว
ถ้าเส้นใหญ่
หรือก๋วยเตี๋ยว
ถ้าเส้นใหญ่ก็จะใหญ่
ใช่ อันนี้เส้นเล็ก
แล้วมีเส้นมาม่าด้วยนะแต่หนูไม่เอา น้ำด้วย อ่ะอ่ะ
อร่อยไหม กระเตียวอร่อยไหมลูก กระเตียวกระเตียว กระเตียวเส้นเล็ก กินกระเตียวกัน
พ่อจ๋า คลิปนั้นที่หนูกินมะม่วงอ่ะน้ำตอนหนูกินอ่ะน้ำลายหนูไหลเลย
เหรอ
ใช่
ตักเส้นกระเตียวไปใส่ข้าวแล้วก็กินลูก สดน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวหรือกระเตียว สดน้ำนะลูก
กระเตียว
น้ำอุ่นๆ สดน้ำร้อนๆจะได้ลื่นคอมันจะไม่ติดคอลูกข้าวมันจะได้ไม่ติดคอ
เรียก เฮ้ยทำไมเส้นมันเป็นสีอย่างเงี้ย
เส้นกระเตียว
ผงอะไรอ่ะผงอะไรอ่ะ
ไหนผงอะไรลูก
เอ้ยเนี่ยดำๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
ไหน มันไม่ใช่ผงหรอก มันเป็นน้ำมันเป็น
คืออะไร
น้ำกระเตียว
ลูกชิ้น
อ่ะกินลูกชิ้นด้วย
นี่ ทำไง กันเตียวมาด้วย
เป่าด้วยมันร้อน
อร่อย
เป่าด้วยเป่าด้วยมันร้อน กินกระเตียวน้องใยไหมกินกระเตียว
ผักน้อย
กินผักด้วยกินผักด้วย
แล้ว นี่สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ เอาแข็งแข็ง
อะไรแข็งลูก อะไรแข็งแข็ง อะไรแข็งแข็ง
พ่อ
จ๋า
รู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกก๋วยเตี๋ยวว่ากระเตียว
อ้าวพ่อก็ไม่รู้สิ
แต่หนูชอบพูดแบบนี้เพราะว่า หนูไม่ชอบว่าก๋วยเตี๋ยวมันธรรมดามาก
นะ
ใช่ ใช่
อ้าวเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพ่อจะตักข้าวมากิน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะกด
กับกระเตียวกับหนูโอเค
subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย